แม่ครับหวัสดีครับเออ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวอืมเป็นยังไงสำบายดี
สบาย
เออ
บ่ได้ทุกข์ได้ยากได้หัวหน้าสบายคู่มือนี้
เออ เออ ผมก็ย่างมาผมก็แปลกใจว่าอันแปลงนี้นี่ก้อนที่สิเป็นอ้อยนี่เป็นเฮ็ดนามาก่อนแม่นบ่แม่
แม่นแม่เฮ็ดนามาแปลงที่นั่นเฮ็ดนามาเศร้ากูตลอด
เออ ครับ อืมแล้วเป็นหยังคือได้มาปลูกอ้อยครับ
มันบ่วิดหนี้หัวหน้ามันเป็นหนี้หลายเฮ็ดนานะมันเป็นหนี้หลายมีแต่หนี้อยู่ไสก็ยืมอย่างเดียว
ครับผม ครับผม
ผู้ใดปล่อยเงินกู้แม่ก็ไปขอยืมเขา
โอ
กะละกะปุ๋ยค่าเกี่ยว
้ ครับ ครับ
ค่าเซา
ครับผม
ค่ากังค่าเป่าเม็ดซัวกระตกเกต้ลง
โอ ครับผม
บัดนี้แม่ก็เลยมาคืดแม่หัวหน้ามามาส่งเสริมแม่สี่ไร่ขั้นตอนแรก
โอ้อัน บอกขั้นตอนแรกเลยนะ
จ้าขั้นตอนแรกปีปีแรกแม่หัวหน้ามาให้แม่ปลูกสี่ไร่แม่ก็เลยลองปลูกเมืองปลูกแบบ
ครับ ครับ
ปลูกแบบว่าไผสิปลูกได้ในหน้าหั่นนะแม่ก็เลยปลูกลองเมือง
ครับผม ครับ
สี่ไร่ผลปรากฏออกมาแม่ได้ไร่ละยี่สิบสองตัน
อันแปลงนี่บ่
จ้าแปลงนี่ละอยู่หัน้อ้อยต่อเดี๋ยวนี้ยังยังอยู่
โอ โอ้ ครับ
ปีที่สามที่สี่เลยยังยังอ้อยต่อแม่นะ
ครับผม
แม่ก็เลยมาปลูกอีกปีสองปีสามแม่ก็เลยปลูกไปเบิดนะมูนะ
โอ้
แม่ก็บ่กล้าปลูกว่าอย่ามันตายย่านน้ำขัง
โอ้ แล้วปลูกปีแรกที่ปลูกตอนนั้นได้ได้ได้เงินประมาณเท่าไหร่ครับตอนนั้น
แม่ได้เงินแม่ก็บ่เดือเหลือหลายเพราะว่าปลูกหน่อยก็เหลือเหลืออยู่หกเหลืออยู่ประมาณสองแสนสามแสนนี่ละมั้งปลูกปีแรกนะ
ครับผม โอ้ โอ้ยก็หลายแล้วซ้ำนั้นน่ะ
จ้า มัน
เอาปานนี้เหลือหลายปานนั้นแล้วเป็นหยังฟังทางนี้เขาคือบ่ปลูกซะ
เข้าไปแล้วปีหน้าเขาก็ยาเฮ็ดหน้า
โอ้ โอ้แม่ก็สิปลูกเพิ่มอีก
จ้าแม่ก็ละปลูกเพิ่มอีก
อ๋อปลูกเบิ่งกันไหนมันเบิดเสีย
จ้า แม่นแม่ก็ได้สามสี่แปลงละที่เป็นหน้าอยู่เดี๋ยวนี้
เออ ครับ
ก็ละปลูกต่อ
เออ แสดงว่าปลูกไว้ในหน้าเขาเนี่ยมันบ่แม่นว่ามันปลูกบ่ได้มันปลูกได้อยู่มันบ่แม่น
ทีแรกแม่ก็ย่านคือกันว่าย่านมันตาย
เอออย่าเกิน
ย่านมันตายน้ำมันท่วมหัวหน้ามาส่วนปลูกแม่ก็ว่าหัวหน้าเป็นบ้าบ่
ครับ ครับ
ให้หน้ายังสิมาเฮ็ดข้าวได้
ครับ
บัดนี้แม่ก็เลยลองเมืองเศร้าสี่ไร่หั่นล่ะมันก็บ่ตายแม่ก็ยับยับยับลงไปไปเรื่อยบัดนี้ก็เบิดแล้ว
โอ้
เบิดสมองแล้วที่ปลูกในหน้าถ้าไผ้บ่กล้าก็ลองเมืองโลดแม่ว่าแม่ก็ส่วนหมู่ปลูกเขาก็งามบ่สุคนอยู่หัวหน้า
โอ เออ เออ ปลูกได้คือบ่ได้คือมันปลูกแล้วมันเป็นจังไดนี่ฝากเพิ่นนะครับ
จ้าแม่ก็อยากให้เกษตรกรเฮาเนาะถ้าเฮ็ดหน้านะ
ครับ
ลองเปิดใจบ่ต้องย่านแต่เก่าแม่ก็ย่านคือกันว่าบ่กล้า
ครับผม ครับผม ครับ
บ่กล้าที่สิปรับเปลี่ยนจากหน้าจากหน้ามาเป็นอ้อยนี่บ่กล้า
ครับผม
บ้านเฮานี่ก็บ่กล้าจนจนเขามาเห็นแม่เฮ็ด
ครับผม
คือแม่ไปปลูกหม่องได้ในทงหน้านี่บ่ตายจักหม่องละกะ
ครับ
มันสิอยู่สิบห้าสิบหกสิบแปดยี่สิบตันถ้าไผดูแลก็ซะสอง
อ๋อ ครับผม
เขาก็เลยกล้าปรับเปลี่ยนมาปลูกน้ำแม่แต่ที่สีพิสูจน์มาเมืองแม่สงกรานต์มันครัวคอนแคนโหลดปลูกในนา
ครับ ครับผม
จ้าจ้าแต่ยังบ่รวยอยู่ลองมาเฮ็ดอ้อยลองเมือง
เอา ครับผม
ลองกล้าเมืองใจนั่น
ครับผมเอาขอบคุณหลายครับคุณแม่ครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ